ผมว่าทุกวันมีความท้าทายนะ เป็นชีวิตของ BGRIM อยู่แล้ว 140 เป็น 148 เราเจอความท้าทายเสมอ แต่เราต้องมีคนที่มีศักยภาพที่จะเอาชนะปัญหาได้นะไม่ยอมแพ้ ลุยต่อและถึงวันนี้ก็ทำได้ คนคิดว่าโครงการนั้นทำง่ายไหมไม่ง่าย <laughs> ยากมาก แต่เราก็ไปทีนี้ก็ได้ เริ่มผลิตไฟฟ้าแล้วบ้าง นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องหนึ่งเราต้องมีเป้าสูง แล้วก็ต้องมีวิธีการที่จะถึงที่นั่นนะครับ แล้วก็ทำด้วยอะไรครับด้วยความอบอ้อมอารี เราต้องคิดถึงหุ้นส่วนเราก่อน ถ้ามีพันธมิตร ถ้าเราคิดถึงเรา แต่ไม่คิดถึงพันธมิตร พลาดแล้ว เราต้องคิดถึงพันธมิตรก่อน คนต้องการอะไร มีอะไรที่เราให้ได้ไหมท่านั้นถ้ามีท่านั้นคนเขาจะรักเรา แล้วเราไปด้วยกันตั้งนานดูสิอมตะกับเรานะเพิ่งฉลอง30 ปีนะครับ30 ปีจากโรงไฟฟ้าอันแรกขยาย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  เราเชื่อกัน
ครับก็เป็นไปตามแผนที่ได้ประกาศไว้นะครับฮะก็รายละเอียดก็ในช่วงแต่ละ quarter จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่ส่วนใหญ่ แทบทั้งหมดที่ BGRIM นำมาพัฒนาก็เป็นโครงการที่มีทั้งคุณภาพและก็มีศักยภาพนะฮะ ก็จะมีทั้งส่วนทั้งการลงทุนใหม่นะครับแล้วก็การร่วมมือกับพันธมิตรนะครับในการขยายธุรกิจนะครับก็จะมีมากขึ้น ทั้งในเอเชียโอเชียเนียนะครับแล้วก็ในยุโรปแล้วก็ ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ